Yo hello กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งบ้านใกล้แดนดินและบ้านทุ่งแดนไกลนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่นะครับ ตระกูลเซนจูนะครับ เซนจูฮาชิรามะนะครับ คือผมเพิ่งได้มานะ <laughs> คือมันมีเข้ามานานมากแล้วนะครับ มันถ้าผมจำไม่ผิดอะมันมีมาตั้งแต่ เกมเข้ามาเลยนะไอ้ตระกูลเนี่ย ตระกูลไม้ของเซนจูนะครับ แต่เผอิญว่าผมเพิ่งได้นะครับ <laughs> ผมเพิ่งได้แล้วผมเพิ่งฟาร์มเวลตันเมื่อตะกี้นี้เลยเนี่ย เมื่อตะกี้นี้จริงๆเนี่ย เวลพันนะครับอ่ะ ไม่มากความนะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ให้ดูเลยนะ ตามตระกูลทั่วไปนะครับ มี3 skill นะครับ skill แรกมาดูกันเลย skill แรกนะครับ กด V ชึบ จะเป็นการปล่อยไม้ออกมานะครับ ปล่อยไม้ออกมา โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ skill นี้เป็นหนึ่งใน skill ที่ผมชอบสุดๆเลยเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้มานะ ต่อมา skill ที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะยืนอยู่ไกลๆหน่อยนะ skill ที่2จะเป็นการปล่อยไม้นะครับ ปล่อยกิ่งไม้นะไปชนชาวบ้านเขานะครับนี่เลยบี้ นี่ครับ จะเป็นการปล่อยกิ่งไม้นะไปชนชาวบ้านเขานะครับ แล้วจะมีดอกไม้สีเหลืองๆออกมาด้วยเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ถ้าศัตรูโดนชนนะครับ จะทำให้ศัตรู สลบนะครับหลับไประยะเวลาหนึ่งด้วยนะครับ ส่วน skill ที่3นะครับ skill นี้บอกเลยนะว่า เป็น skill PVP ที่น่ารำคาญที่สุดแล้วนะครับ skill ที่3ชึบ จะเป็นการยกต้นไม้ขึ้นมานะครับไกลพอสมควรเลยนะไกลมากนะครับ ยกขึ้นมาระยะเวลาหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะยุบลงไปนะครับ เนี่ยเห็นปะ ยุบลงไปเนี่ย <laughs> damage ก็ ผมว่ามันเป็น ไม่แรงมากนะสำหรับผมนะ หรือว่ายังไงครับ <laughs> ผมไม่ว้าวสักเท่าไหร่แต่มัน เนี่ย ทั้งหมดนะครับ1 2 3 skill นะ3 skill เนี่ย ผมชอบ skill นี้ที่สุดเลยครับผมรู้สึกว้าวกับ skill นี้ที่สุดเลยใน skill V เนี่ย ถึงมันจะ cooldown นานไปหน่อยนะครับแต่มันก็ ผมชอบอะ <laughs> ชอบ skill นี้ที่สุดแล้วนะครับรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะผมใช้ไม่เป็นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ใช้เป็น <laughs> ก็มาบอกกันได้นะว่ามันดียังไงนะครับ ส่วนตัวผมแล้วมองไม่เห็นแบบ มันไม่ใช่แนวของผมอะ <laughs> ผมมองว่ามันแบบ ไม่ใช่นะยังไม่ใช่สำหรับผมนะครับแต่มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดู ท่าแปลงร่างกันบ้างนะครับ ท่าแปลงร่างของโหมดแปลงร่างนะครับของตระกูลเซนจูฮาชิรามะนะครับ เซนจูเฉยๆเนาะ <laughs> มีด้วยกัน2โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรก ฟึบ โหมดแรกจะเป็นการ ตาแดงนะครับ มันจะทำให้เราตาแดงนะครับ เป็นโรค ต้อตาแดงนะครับ แล้วจะบวก HP นะครับ ตรงนี้เลย 2,000 นะครับ บวกเทล 2,200 นิน 2,400 นะครับ ชิอีก 2,200 นะครับ ส่วน skill ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นการขี่หุ่นไม้นะครับ แต่ผมใช้ให้ดูนะ คลิกขวาแล้วก็ C จะเป็นการเสกหุ่นไม้นะครับ มาไล่เหยียบชาวบ้านเขานะครับ แล้วมันจะตบชาวบ้านเขาได้ด้วยนะครับ damage ก็ไม่แรงมากครับ แถมยังใช้ยากด้วยนะ <laughs> ใช้ยากครับ skill เนี่ยต่อไปมาดู ร่าง2นะมันมี2ร่างนะครับ ร่างที่2จะเป็นแบบ มันจะมีไม้ มันจะมีคัมภีร์นะครับ ขึ้นมาตรงตูดนะครับเดี๋ยวผมใช้ให้ดู กด C แล้วก็เลข2นะครับ ฟึบ นี่ไง หน้าก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมขึ้นมาคือ <laughs> นี่แผ่นคัมภีร์เพิ่มขึ้นมาตรงตูดนะครับ เพิ่มความหล่อเท่อีก 10% นะครับ ส่วน stat ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีHP นะครับ HP 2008 นะครับ เทล 2,500 นะครับ นิน 2,600 ชิอีก 2,600 นะครับ ส่วน skill เนี่ยผมบอกว่า แลดูอลังการมากเลยนะครับ แต่นะครับ แต่ <laughs> แม่งผมใช้ไม่เคยโดนใครเลยนะ มันเล็งยากมากอะแถมมันไม่ค่อยแรงด้วยนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ คลิกขวาแล้วก็ C ครับเนี่ย จะเป็นการปล่อยหมัดชนชาวบ้านเขานะครับ ดอกละ 9,000 กว่านะครับ บางดอก 9,000 บางดอกก็ 2,000 นะครับ อาจจะแรงก็ได้แหละ แต่ผมอาจจะยิงไม่โดนเองก็ได้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่จะมาแบบ มาขิงเฉยๆนะครับ ว่าเฮ้ยนี่ฉัน มีตระกูล ฮาชิรามะกับเขาแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ มีตระกูลเซนจูกับเขาแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งที่ตอนนี้นะครับ คนอื่นก็ไปไกลกัน ขนาดที่ว่ามีฮาชิรามะย้อมสีเข้ามาอีกแล้วนะครับ เข้ามานานแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไหนว่าฮาชิรามะย้อมสี ไหนว่า นี่นะครับ เป็นฮาชิรามะย้อมสีนะครับ ผมยังไม่มีเหมือนกันนะ <laughs> ช่างมันนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันแรงกว่าดีกว่าด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ตามแต่นะ ผมยังเห่อของใหม่ สำหรับผมอยู่นะ อาจจะเก่าสำหรับทุกคนนะครับ แต่มันยังใหม่สำหรับผมอยู่นะครับ ก่อนลาจากกันไปก็ ผมขอใช้ skill สุดหล่อเท่ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับชึบ เห็นป่ะ หล่อเท่ไหมครับ <laughs> ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย โชคดีมีชัย โชคชัยวีบัวกันทุกคนนะครับ